ตัวเองสำคัญที่สุด กู้หนี้ก็อย่าไปเพิ่งไปกู้ให้มันมากมายนะครับ ตอนนี้บอกไว้ก่อน สำคัญที่สุด คือถ้าบอกว่าทำเกษตรปลูกผักไม่ต้องใช้สารเคมี พวกเราก็จะบอกทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ แต่อยู่ในที่นี้มีนะครับ มีนะครับ แต่ ไม่สามารถที่จะไปมีอยู่ทั่วไปนะครับ มันเฉพาะผู้ที่สรรหาและก็ทำด้วยตัวเอง แล้วก็มั่นใจ ของตัวเอง ถ้าฉีดภายใน7 วันเนี่ย เราจะกล้าเอามากินไหม คนที่ฉีด หรือคนที่บอกว่าทำอินทรีย์นะครับ การเตรียมดิน พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 บอกว่าจงทำดินให้ดี แล้ว พืชที่เราปลูกก็จะดี นี่สำคัญที่สุด พวกสารชีวพันธุ์มันเป็นส่วนหนึ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ สารชีวพันธุ์นี้บิวเรีย เมตาไลเซียม หลายๆอย่างที่เราจะสามารถที่จะทำด้วยมือของเราเอง แล้วใช้ด้วยตัวของเราเอง ใช้ให้มันทีๆ คนที่ทำอินทรีย์ต้องขยันนะครับ จะหลับจะนอนก็3 ทุ่ม 4 ทุ่ม อย่างปีที่ผ่านมาผมปลูกกะหล่ำปี1 งานเนาะ1 งานนี่นอน3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ใช้ตะเกียบ ไปหยิบหนอนฆ่ากลางวันมันจะหลบไปอยู่ด้านล่างของกะหล่ำปีนะครับ จะว่าโกหกอยู่ในโทรศัพท์ผมนี่ว่าหัวใหญ่ขนาดไหน8 ขีดถึง1 กิโลนะครับ เชียงใหม่เอาไปกินต้องโทรย้อนกลับมาให้แม่เอาไปส่ง มันต่างกันความหวานรสชาติกรอบ นะครับทำด้วยอินทรีย์ทั้งหมดการเตรียมดินเท่านั้นเตรียมอะไรทำให้มันหวานนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ผสมกับลำละเอียดนิดหนึ่งไม่มากเนาะ ส่วนสำคัญที่สุดก็คือแกบดำนะครับแกบดำขาดไม่ได้ท่านจะปลูกแตงไทยหรือปลูกกะหล่ำปีรสชาติมันจะออกหวานนะครับ ทำยังไงให้กะหล่ำปีมันหวานถ้าเอาไปต้ม มันสู้นึ่งไม่ได้ ถ้านึ่งรสชาติกินกับน้ำพริกนี่จะหวานนะครับ ท่านจะปลูกแก้วมังกร ต้องเอา แกบดำเข้าใส่บริเวณโคนต้นมันจะให้รสชาติหวานนี่จำไว้เลยเนาะมาวันนี้ได้ความรู้นะ แต่ทุกคนมีปราชญ์อยู่ในเนี้ยตั้งหลายคนแต่ไม่มีโอกาสที่ได้มาพูดเหมือนเป็นการเสวนาวันนี้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จะทำไม่ให้ ห้องประชุมนี้เครียดเลยนะครับอย่าไปเครียดว่าทำอินทรีย์แล้ว ไม่สามารถที่จะทำได้ อย่าไปฝืนตัวเองความคิดนะครับค่อยๆเปลี่ยนนะครับค่อยๆเปลี่ยน เขาเรียกว่าทำแบบ GAP นะครับ ท่านจะฉีดก็ฉีดตอนเล็กๆ ดูแลมันให้สมบูรณ์ขึ้นมา พอเราจะเก็บเกี่ยว พอมันโตขึ้นมาอย่างกะหล่ำปีเนี่ยไม่ต้องเลยครับ ไม่ต้องเลยนะครับ อันนี้ผมนะผมพูดแต่ท่านทดลอง ผมจะเริ่มทำ กันยานี้ผมจะเริ่มเพาะปลูกนะกะหล่ำปีหากใครจะมาดู มาเรียนรู้ด้วยกันเลยก็ได้ตอนนี้เพาะ กล้าพอเกือบถึงจะปลายเดือนก็สามารถที่จะลงหลุมนะครับ ใครว่าปลูกกะหล่ำปีไม่ได้ไม่เกี่ยวเลยครับ บ้านเรานะครับ บ้านเราปลูกได้ครับ เตรียมดินให้ดีเท่านั้นเอง ให้น้ำหมัก ให้น้ำหมัก ดินที่เราเตรียมก็ต้องให้น้ำหมัก ผสมเสร็จแล้วเอาน้ำหมัก หอยหมักปลานะครับ ใส่ลงไปให้ชุ่มซะก่อนก่อนที่จะไปลงหลุมนะครับ แล้วก็ตามด้วยฟางข้าว ฟางคือเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์นะครับ เพราะรัชกาลที่ 9 บอกว่าจงห่มดิน ให้ชุ่มชื้น แล้วมันจะมี จุลินทรีย์มาดูแลให้พืชเราเจริญเติบโต ขาดไม่ได้ จะเป็นใบไม้ใบมะขามใบอะไร อย่าไปกวาดทิ้ง อันนี้เกินเวลาหรือยังครับ ได้ยัง
ครับ มีอะไร จะเพิ่มเติมไหมครับ
ในเพิ่มเติมนะครับ ถ้าทำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเนาะเป็นหมอดินตั้งแต่ปี 39 นะครับ ได้ไปเห็นโครงการหลวงและเอานำมาปฏิบัตินะครับ ไม่ใช่อวดรวยไปที่ไหนก็พูด พูดเพราะอะไร เพราะว่าผมเองเป็นหนี้เป็นล้านกว่า กู้ธกส300,000แสนละหมื่นนะครับ300,000นอกนั้นก็หยิบยืมพี่น้องล้านกว่านะ มาหมดช่วงไหน หมดช่วง ราคาข้าวเกวียนละ12,000ทำสองคราวหลุดหมดเลย จนกระทั่งว่าเกษตรอำเภอเข้ามาถามนะครับเขาไม่ให้เกินรายได้ช่วงนั้นจำนำช่วงนั้นจำนำเราก็ไม่ว่าดีไม่ดีตรงไหน แต่แนวทางของเราคือรู้จักประมาณตนเอง นะครับ มีภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันก็คือไปอบรมไปเรียนรู้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากที่ไหนแล้วเอามาเก็บแล้วมานำมาปฏิบัติ ถ้าไม่นำมาปฏิบัติไปชุมเป็นร้อยๆครั้งก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่มีประโยชน์ วันนั้นได้ยินพ่อหมอปลาพูดไหมบอกว่าเกิดมาอย่ามีขี้สามอย่าง นะครับหนึ่งขี้เกียจสองขี้เล่น สาม ไม่ขี้เกียจ แล้วเราก็จะพออยู่พอกินขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับปรบมือหน่อย